สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องเยวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของ แอดแอปเปิลมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางบนชุด อ่า เต็มบนแล้วก็ชุดเต็มล่างมาฝากค่ะพี่น้อง งวดประจำวันที่ สิบหก เดือนเจ็ด ปี หกสี่ ค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ แอดแอปเปิลนี่ก็ เดินดีเข้าดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็เลยนำมาให้พี่มองพี่น้องได้เบิ่งได้ชมค่ะ อันนี้เป็นชุดเต็มบนค่ะ เลขที่เพิ่นให้มาก็มีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์สาม ชุดบนนี่ จับสองกับสามไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเน้นสามเนาะค่ะ แปด ห้าสาม แปดสาม แล้วก็ศูนย์สามค่ะ เพราะว่าเลขวิ่งของเยาวันได้สองกับสาม สูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่งได้สามตัวเดียวค่ะ เลยเน้นสามไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ชุดเต็มรางค่ะ หกแปด เก้าแปด ห้าเก้า ห้าหก แปดสาม แล้วก็หกศูนย์ค่ะ อ่า ล่างนี่วิ่งแปดนะคะพี่น้องเด้อ สำหรับเด็กวิ่งล่างนี่ เขามาลายงวดแล้ววิ่งแปดตัวเดียวค่ะ พี่น้องก็จับได้เลยค่ะ ชุดเต็มล่างของแอดแอปเปิล งวดที่แล้วเยวันให้วิ่งเก้าเนาะค่ะเนาะก็เข้าเก้าสอง วันนี้ให้วิ่งแปดค่ะ วิ่งแปดหก เก้าแปด แล้วก็แปดสาม สำหรับเอสทันนีเอสใบเขียวๆนี่ค่ะงวดที่แล้วนี่ก็ ชุดเต็มเพิ่นเข่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เขามาหางวดหกงวดแล้ว แต่ว่าชุดนี้ งวดนี้ เพิ่นให้มาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่านักนักแปดเจ็ดเจ็ดแปด เน้นเน้นเจ็ดสี่สี่เจ็ดเน้นเน้น แปดสามสามแปด เราก็จับเอาแปดสามกับแปดเจ็ดนี่นะคะพี่น้องค่ะ มีสถิติย้อนหลังให้เบิ่งท้ายคลิปนะคะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา เยี่ยมมาชมมาให้กำลังใจกันค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมาจ้า